ในปัจจุบันที่การใช้อินเทอร์เน็ตและโทรศัพท์มือถือมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของทุกคนเลยทำให้ไม่ว่าอะไรก็ตามที่สามารถเข้าถึงสองสิ่งนี้ได้มันมักจะเป็นที่ได้รับความนิยมอยู่เสมอครับโดยเฉพาะพวกสื่อบันเทิงต่างๆที่เราสามารถดูฟังเสพมันเมื่อไหร่ก็ได้ไม่ว่าจะเป็นเพลงวิดีโอคลิปสั้นเกมหรืออะไรง่ายๆอย่างการอ่านการ์ตูน หนังสือการ์ตูนมังงะผมเชื่อว่าผู้ชมที่รับชมช่องของผมอยู่ต้องเคยอ่านกันแน่นอนอยู่แล้วบางคนอ่านเยอะกว่าผมซะอีกอ่านมันทุกวันแต่ถึงอย่างนั้นมังงะเนี่ยมันก็ยังมีข้อด้อยหลักอยู่ครับคือเราไม่สามารถอ่านมันได้ทุกเวลา เราไม่สามารถหยิบมันมาอ่านในห้องน้ำได้หรือจะอ่านระหว่างกินข้าวก็ทำไม่ได้แม้จริงๆมันจะทำได้นะครับแต่ก็อาจจะลำบากซะหน่อยในห้องน้ำเนี่ยก็ต้องระวังเปียกตอนกินข้าวก็ต้องระวังเลอะมันเลยมีข้อจำกัดอยู่หลายอย่างครับเอาแค่การพกพาการเก็บเนี่ยมันก็กินเนื้อที่มากแล้วผมเชื่อว่าทุกคนเป็นครับ ในตอนที่คุณซื้อมังงะแรกๆคือคุณทราบดีอยู่แล้วว่าจะเก็บมันที่ไหนแต่พอเมื่อเวลาผ่านไปมันดันไม่มีที่เก็บซะได้ซึ่งนั่นเป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมไม่ได้ซื้อมังงะเพิ่มเลยอันล่าสุดที่ผมซื้อไปก็คือ 20th Century Boy แบบ Big Book แล้วก็ไม่มีที่เก็บอันนี้นับแค่ในแง่ของพื้นที่นะครับไม่นับรวมพวกปัญหาจากทางฝั่งสำนักพิมพ์ที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นิ้วเปลือกหมึกพวกหน้ากระดาษติดกันพิมพ์ตกพิมพ์ผิดส่งคืนได้หรือเปล่าก็ไม่รู้และถึงได้ก็ยุ่งยากอีก เพราะงั้นแล้วเว็บตูนมันจะเกิดขึ้นครับเพื่ออุดข้อด้อยเหล่านั้นทำในสิ่งที่มังงะไม่สามารถทำได้ เว็บตูนคืออะไร ถ้าแบบง่ายๆมันคือหนังสือการ์ตูนออนไลน์นั่นแหละครับแต่ถ้าลึกหน่อยเว็บตูนมันคือหนังสือการ์ตูนแบบดิจิตอลที่ถูกสร้างขึ้นมาออกแบบขึ้นมาเพื่อให้อ่านในเว็บไซต์โดยเฉพาะเหมือนชื่อเว็บตูน ซึ่งส่วนใหญ่แล้วพวกเว็บตูนต่างๆมันมักจะมีให้อ่านกันในมือถือครับมันเลยเป็นสาเหตุที่เว็บตูนนั้นสามารถเข้าถึงคนได้ง่ายกว่ามังงะมากๆโดยต้นกำเนิดของเว็บตูนนั้นมันอยู่ที่เกาหลีครับและเป็นที่นิยมมากๆที่นั่นแต่ก็ไม่ค่อยเป็นที่รู้จักกันภายนอกสักเท่าไหร่แต่ว่าในช่วงตอนที่อินเทอร์เน็ตมันได้กลายเป็นสิ่งที่ใครๆก็สามารถเข้าถึงได้ประชากรทุกคนมีสมาร์ทโฟนเว็บตูนมันก็เริ่มเป็นที่รู้จักขึ้นอย่างช้าๆครับจนกระทั่งในตอนที่อุตสาหกรรมมังฮวาของเกาหลีมันเติบโตมากขึ้นมันก็ได้ส่งผลให้การอ่านเว็บตูนเนี่ยเป็นที่นิยมมากขึ้นเช่นเดียวกันจริงๆแล้วตอนนี้มังฮวาส่วนใหญ่ของเกาหลี มีให้อ่านกันเฉพาะแบบเว็บตูนด้วยซ้ำไม่มีการตีพิมพ์เป็นหนังสือใดๆทั้งสิ้น โดยถึงแม้ในด้านอื่นมังฮวาหรือเว็บตูนของเกาหลีมันจะยังสู้มังงะของญี่ปุ่นไม่ได้นะครับทั้งเรื่องของฐานผู้อ่านความนิยมความแปลกใหม่แต่ก็บอกเลยว่าตามมาติดๆตัวมังงะก็เลยต้องเปลี่ยนเหมือนกันจากที่ทุกท่านได้เห็นครับตอนนี้ก็มีการนำมังงะมาให้อ่านกันแบบออนไลน์แล้วมังงะ plus by Shueisha แถมอ่านฟรีด้วย แต่ก็อย่างที่ผมบอกเว็บตูนมันออกแบบมาให้อ่านในเว็บหรือมือถือโดยเฉพาะถึงแม้มังงะจะพยายามมาตีตลาดออนไลน์เหมือนกันแต่ผมว่าก็ยังสู้ไม่ได้ซึ่งแน่นอนเหมือนกันว่าในด้านของอนาล็อกเว็บตูนหรือมังฮวาก็คงสู้มังงะจากญี่ปุ่นไม่ได้เช่นเดียวกันแต่อย่างไรก็ตามความโด่งดังของเว็บตูนที่กำลังพุ่งสูงขึ้นมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ควรมองข้ามด้วยประการทั้งปวงครับ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้ผมเชื่อว่าทุกท่านสามารถสัมผัสได้ครับว่า webtoon เนี่ยมันเป็นที่นิยมขึ้นอย่างเห็นได้ชัดจากปกติที่เราไม่ค่อยทราบถึงการมีอยู่ของมันสักเท่าไหร่นะครับถ้าเราไม่หามันจริงๆแต่ในตอนนี้เราก็เริ่มที่จะเห็นอะไรที่เกี่ยวกับ webtoon มากขึ้นพวกโฆษณาพวกเกมพวกแอนิเมชันตอนนี้มันไม่ได้มีแค่มังงะจากญี่ปุ่นเท่านั้นแหละครับที่กลายเป็นอนิเมะแต่พี่จีนเกาหลีก็เริ่มเข้ามามีส่วนแบ่งในตลาดตรงนี้แล้วเหมือนกันส่วนตัวผมไม่ค่อยได้ติดตามของพี่จีนสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ทราบอยู่ว่ามันมีเรื่องหนึ่งชื่อภูตถังซานอะไรสักอย่างที่มันดังมากๆในจีนมีทั้งแบบโฆษณาแสดงแล้วก็แอนิเมชันแล้วก็อีกเรื่องนึงที่ผมเคยดูผ่านๆจอมยุทธกลอรี่ส่วนดาบมังกรหยกผมว่าไม่น่าใช่ เพราะผมชอบหนังจีนมากครับขอนอกเรื่อง ส่วนเกาหลี แม้ตอนนี้การนำมังฮวามาดัดแปลงเป็นเกมแอนิเมชันจะยังไม่ได้มีให้เห็นเยอะมากนะครับแต่เราก็สามารถทราบได้ว่ามันเยอะขึ้นอย่างที่ผ่านมาก็คือ Lookism God of High School Tower of God ผมบอกเลยว่าคลิปนี้มีโฆษณาเกี่ยวกับ Tower of God อยู่นะครับแต่เอาไว้ทีหลังแล้วก็ Solo Leveling ที่กำลังจะมาถึงซึ่งเราจะเห็นได้ว่าทางนั้นเขาก็เริ่มที่จะหยิบ webtoon มังฮวาต่างๆมากมายที่มีในมือมาทำแล้วเหมือนกันครับแต่แน่นอนผลตอบรับมันคงไม่ดีเท่าญี่ปุ่นแน่ๆครับทางนั้นเขาประสบการณ์โชกโชนแต่มันก็มีทางแก้ง่ายๆครับคือการดึงตัว animator จากญี่ปุ่นมาเงินดีกว่าสวัสดิการดีกว่าคือถึงแม้ว่าผลงานจากญี่ปุ่นมันจะดีจริงครับและเป็นที่นิยมมากๆแต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเบื้องหลังการทำงานของพวกเขามันนรกแตกมากๆเช่นเดียวกัน ซึ่งทั้งหมดนั้นนับแค่ในส่วนของเกมและแอนิเมชันอย่างเดียวนะครับถ้าเราไปดูในด้านของภาพยนตร์ซีรีส์ ส่วนตัวผมให้เกาหลีกินขาดเผื่อใครอาจจะไม่ใช่สายดูซีรีส์เกาหลีนะครับพวกซีรีส์เกาหลีต่างๆที่เกิดขึ้นมันมักจะเคยเป็น webtoon มาก่อน Stranger from Hell Sweet Home แล้วก็ล่าสุดที่ผมได้ดูไป My 13 Life อะไรสักอย่างแน่นอนว่ามันไม่ได้มีแค่นี้นะครับมันยังมีอีกเยอะเลย ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วผมจะถูกจริตกับซีรีส์ของเกาหลีมากกว่าของญี่ปุ่นครับอันนี้อาจจะมาจากเป็นเพราะความไม่ค่อยอินการแสดงของญี่ปุ่นเท่าไหร่ครับคือมันใหญ่มากๆเหมือนกับละครเวทีผมว่าใครที่เคยดูน่าจะทราบกันดีนะครับ ความโด่งดังของ webtoon ในปัจจุบันส่วนตัวแล้วผมคิดว่ามันต้องขอบคุณ solo leveling ครับที่มันได้ทำให้ทั่วโลกตระหนักได้สักทีว่า webtoon ไม่ใช่สิ่งที่ควรมองข้าม solo leveling มันเป็นมังฮวาแอคชั่นแฟนตาซีที่ถูกเขียนขึ้นโดยชูกงครับภาพโดย Redice Studio ภายในโลกที่อยู่ดีๆมันมีปีศาจปรากฏตัวขึ้นและมนุษย์ได้รับความสามารถที่จะต่อกรกับปีศาจเหล่านั้นได้ฮันเตอร์จึงเกิดขึ้นครับกลุ่มคนที่อุทิศตัวใช้ความสามารถในการต่อสู้กับพวกปีศาจเพื่อปกป้องไม่ให้อารยธรรมมนุษย์ต้องล่มสลายซุงจินวูตัวเอกของเราเขาเป็นหนึ่งในฮันเตอร์ครับแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็อ่อนแอมากๆวันหนึ่งขณะที่เขากับกลุ่มต้องไปเคลียร์ dungeon พวกเขาก็ได้เจอเข้ากับปรากฏการณ์ประหลาดครับคือมันมี dungeon ซ้อนอยู่ใน dungeon อีกทีหนึ่งทำให้ทั้งกลุ่มโดนกวาดล้างเกือบหมดครับส่วนตัวเขาโดนบูชายัญบนแท่นอะไรบางอย่างจนในวันต่อมาจินวูเขาก็ได้ทราบว่าตัวเองได้รอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์แต่มันก็มีอะไรบางอย่างแปลกไปเหมือนกันเขาเริ่มเห็นเหมือนกับหน้าต่างของระบบอะไรบางอย่างครับที่มันได้ทำให้เขาแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆ Solo Leveling ได้รับความนิยมสูงมากๆครับไม่ใช่แค่ในเกาหลีเท่านั้นแต่อยู่ในระดับโลกที่แม้แต่ทางฝั่งตะวันตกก็นิยมอ่าน webtoon เรื่องนี้กันอย่างแพร่หลาย ผมว่าใครหลายคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ก็น่าจะเคยอ่านกันมาบ้างแล้วโดยสาเหตุที่มันทำให้ Solo Leveling ดังนั้น ส่วนตัวผมคิดว่ามันน่าจะเป็นความรู้สึกที่เราได้เห็นตัวละครอย่างจินวูพัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับจาก hunter ที่อ่อนแอมากที่สุดกลายเป็นเหมือนกับวีรบุรุษผู้ปกป้องโลกอีกทั้งมันยังมีพวกระบบหน้าต่างต่างๆเหมือนกับเวลาเราเล่นเกมอะครับที่มันได้ทำให้ webtoon เรื่องนี้มันดึงดูดเหล่าเกมเมอร์เป็นพิเศษทำให้เราชวนคิดถึงทำให้เรารู้สึกเหมือนกับกำลังเล่นเกมอยู่ผู้อ่านเล่นเป็นจินวูไม่ใช่ว่าผู้อ่านกำลังอ่านเรื่องราวของจินวูอยู่และเมื่อรวมกับฉากแอคชั่นที่ลายเส้นสวยงามพร้อมกับเนื้อเรื่องที่เข้มข้นแต่ก็ไม่ซับซ้อน Solo Leveling มันเลยเป็นที่นิยมอย่างไม่ต้องสงสัยครับแต่อย่างไรก็ตามมันก็ไม่ใช่ว่า webtoon เรื่องนี้มันคือเรื่องแรกนะครับที่มีอะไรแบบระบบพลังการอัพเลเวล จริงๆก่อนหน้า Solo Leveling เนี่ยมันก็มีอะไรแบบนี้อยู่แล้วเพียงแต่ว่า Solo Leveling นั้นคือตัวที่มันกระตุ้นทำให้มังฮวาแนวระบบเกมเป็นที่นิยมขึ้นมากๆแต่นี่มันก็ไม่ใช่เรื่องดีเหมือนกัน โดยนอกจาก Solo Leveling แล้วตัวอย่าง webtoon อีกเรื่องที่ได้วางรากฐานและสร้างความนิยมของมังฮวาภายนอกเกาหลีคงเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก Tower of God ครับ เมื่อเราพูดถึง webtoon ที่มีอายุยืนยาวมากๆผมว่า Tower of God คงเป็นหนึ่งในนั้นครับออนแอร์ตอนแรกเมื่อราวมิถุนายนปี 2010 ทำให้ณตอนนี้ Tower of God อยู่มานานถึง 13 ปีแล้วแม้เมื่อเทียบกับมังงะยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นอย่าง One Piece ที่ยังไม่จบกับ Hunter x Hunter ที่ไม่มีท่าที Tower of God จะยังเป็นเด็กน้อยอยู่แต่เมื่อเรามองมาในฐานะของ webtoon ที่ไม่ได้มีการปริ้นเป็นหนังสือรวมเล่มอ่านได้แค่ในออนไลน์เท่านั้นผมว่า 13 ปีเนี่ยมันก็เยอะมากๆแล้วครับ Tower of God มันเป็นเรื่องราวของเด็กชายคนหนึ่งครับแบมที่ 25 เขาเติบโตมาภายใต้สิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ หอคอยไม่เคยรู้จักใครไม่เคยเห็นแม้แต่ท้องฟ้าเขารู้จักเพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้นครับคือเด็กสาวที่ชื่อเรเชล ซึ่งด้วยความที่แบมนั้นไม่รู้จักสิ่งใดเลยนอกจากเรเชล มันเลยทำให้เขาไม่ต้องการสิ่งใดเลยครับนอกจากอยู่กับเรเชลแบบนี้ต่อไป จนกระทั่งเรเชลเธอตัดสินใจที่จะปีนหอคอยดังกล่าวขึ้นไปสู่จุดสูงสุด พร้อมบอกว่าบนนั้นแบมจะได้เห็นท้องฟ้าที่มันไกลสุดลูกหูลูกตาดวงดาวมากมายที่ต่อจะให้ใช้ทั้งชีวิตก็นับไม่หมด เรเชลเธอปีนขึ้นหอคอยไปคนเดียวครับทิ้งแบมเอาไว้ก่อนที่ไม่นานนักแบมเขาจะปีนตามขึ้นไปเหมือนกัน Tower of God นั้นมันเป็น webtoon ที่มีพล็อตที่ค่อนข้างน่าสนใจครับเมื่อ10 ปีที่แล้วการวางเรื่องที่เราทราบอยู่แล้วว่าจุดหมายมันคืออะไรหรืออยู่ที่ไหนแต่ถึงอย่างนั้นเราก็ยังสนุกกับเรื่องราวระหว่างทางอยู่ดีความสนุกของการที่คุณจะได้เห็นแบมพัฒนาไปเรื่อยๆสร้างความสัมพันธ์ของผู้คนได้เห็นว่าเขาต้องทำอะไรบ้างเสียสละอะไรบ้างถึงจะสามารถปีนหอคอยขึ้นไปได้และไอ้เจ้าหอคอยนี้นี่แหละครับที่มันน่าสนใจมากๆส่วนตัวผมคิดว่ามันคือสิ่งที่ทำให้ผู้อ่านเนี่ยติดหนึบผู้แต่งเขาเล่นกับความอยากรู้ของเราครับที่เวลาเราได้เห็นชั้นต่างๆมันก็จะมีคำถามเกิดขึ้นในหัวของเราว่าชั้นต่อไปมันจะเป็นยังไง เวียนแบบนี้ไปเรื่อยๆครับด้านบนมันมีอะไรกันแน่จุดสูงสุดมันคืออะไรกันแน่หรือแม้กระทั่งหอคอยที่อยู่ตอนนี้มันคืออะไรกันแน่ผมขอโยนข้อมูลที่น่าสนใจไว้ให้ทุกท่านไปตามต่อกันนะครับ จากที่ผมลองไปหาดูมาชั้นแต่ละชั้นภายในหอคอยเนี่ยมันมีทั้งเผ่าพันธุ์วัฒนธรรมและผู้คุมที่แตกต่างกันที่แต่ละชั้นจะใหญ่เท่าๆกับทวีปอเมริกา โดยหอคอยนี้มันมีทั้งหมด135ชั้นครับ ทำให้ทางเทคนิคแล้วตัวหอคอยมันใหญ่กว่าโลกเราถึง11เท่า ฟังแค่นี้มันก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับมันเลยไม่แปลกเลยที่คนอ่านเนี่ยอยากจะตามดูเรื่องราวของแบมไปเรื่อยๆได้เจอสิ่งใหม่ๆไปพร้อมกันปริศนาของหอคอยมันคือเสน่ห์ที่ทำให้ Tower of God อยู่มาจนถึงทุกวันนี้ครับมันเลยทำให้ผมสงสัยว่าถ้าเป็นทุกท่านทุกท่านอยากจะปีนหอคอยเหมือนกับแบมไหมครับ ผมว่าหลายคนน่าจะได้ข่าวกันแล้วนะครับตอนนี้ Tower of God webtoon ชื่อดังยอดอ่านเกิน 6,000 ล้านได้ถูกนำมาดัดแปลงเป็นเกมมือถือใหม่ในชื่อ Tower of God New World ให้ผู้เล่นได้สวมบทบาทเป็นตัวละครต่างๆมากมายครับไม่ว่าจะเป็นพัมที่ 25 คูน รัก หรือเจอีราเชลก็ได้โดยตัวเกมมันจะเป็นแบบ idle ครับที่ให้ผู้เล่นสะสมตัวละครต่างๆมากกว่า 70 ตัวทางการออกแบบท่วงท่าการออก skill เรียกว่าถอดมาจาก webtoon แบบเป๊ะๆเลยครับนี่ยังไม่นับรวมพวกกราฟิกที่มันสวยมากๆอีกด้วยนะครับซึ่งมันรวมถึงภารกิจต่างๆด้วยที่จะอิงเนื้อเรื่องตาม webtoon นี่ถือเป็นโอกาสทองเลยครับที่คุณจะได้จับพัมมาอยู่ทีมเดียวกับยูริจาฮาสักทีใครที่อ่านน่าจะเข้าใจกันดีนะครับแต่ถึงอย่างนั้นแม้คุณจะไม่เคยอ่าน Tower of God มาก่อนหรือเคยดูมาก่อนทุกท่านก็สามารถสนุกกับตัวเกมได้ครับโดย Tower of God New World ได้เปิดให้บริการแล้วนะครับคลิกลิงก์ด้านล่างแล้วไปจัดทีมของคุณได้เลย แม้ว่าความนิยมของ webtoon มันจะพุ่งขึ้นสูงมากๆนะครับหลังจากการมาของ solo leveling แต่นั่นมันก็ได้ทำให้ผู้ที่อยากเป็นนักเขียน webtoon เนี่ยมีมากขึ้นเช่นเดียวกันและบอกเลยว่าส่วนใหญ่แล้วมี solo leveling เป็นแรงบันดาลใจหลักมันเลยทำให้ไม่นานนักพวก webtoon ที่ถอดแบบ solo leveling มาจะผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดมองไปทางไหนก็นักล่า hunter หันมามีระบบหันกลับไปทีก็เป็น necromancer ไปซะแล้วเรียกว่า solo leveling เนี่ยมันได้ปลุกกระแสความนิยมของมังฮวาแนวเก็บเวลระบบต่างโลกขึ้นมาครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจากประสบการณ์การอ่าน webtoon ของผมมันมีอะไรที่ซ้ำซาก cliché บ้างโดยผมขอยกตัวอย่างมาสัก3อันละกันนะครับแต่ก็ขอเตือนไว้ก่อนว่านี่เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น เริ่มกันที่อันแรกระบบ System ตั้งแต่ตอนที่ solo leveling เป็นที่นิยมพวกมังฮวาที่มีระบบเป็นองค์ประกอบมันก็มีเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณครับเผื่อใครอาจจะไม่ get ไม่เข้าใจว่าระบบมันคืออะไร ระบบในที่นี้มันเหมือนกับว่าตัวละครหลักใน webtoon จะอยู่ในเกมครับพวกเขาจะเห็นเลเวลของตัวเอง skill ของตัวเองค่า stat ของตัวเอง quest ต่างๆนานาที่มันช่วยทำให้ตัวละครเหล่านั้นแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นซึ่งส่วนใหญ่แล้วพวกมังฮวาแนวนี้มันจะมาพร้อมกับพล็อตที่ว่าโลกได้รวมเข้ากับโลกของ monster มีปีศาจมี gate ประตูปรากฏขึ้นมาผู้คนต้องเข้าไปเพื่อล่า monster มีพวกคนที่เก่งๆมีจัดอันดับ rank S SS อะไรแบบนั้นพวกอะไรก็ตามที่จะทำให้คุณเห็นว่าตัวละครพวกนี้มันเก่งนะครับ โดยตัวละครหลักส่วนใหญ่ในมังฮวาแนวนี้ก็จะเริ่มจากติดลบครับอ่อนมากๆอาจจะโดนรังแกบูลลี่เป็นของแถมก็ได้ พอได้ระบบเข้ามาช่วยก็จะเก่งขึ้นแบบมหาศาล ซึ่งมันก็แล้วแต่ด้วยนะครับว่าไอ้ระบบดังกล่าวเนี่ยตัวละครหลักพระเอกเห็นแค่คนเดียวหรือเปล่า หรืออาจจะเห็นแบบทุกคนเลย แต่ถ้าเป็นแบบนั้นตัวหลักของเราเนี่ยก็จะแบบได้คลาสลับ ได้ skill มี bug หรือ item ที่มันโกงมากๆ ไม่เป็นพวก necromancer ก็ก๊อป skill เลียนแบบ skill ไม่ต้องร่ายเวท ทั้งเกาหลีจีนญี่ปุ่นมีหมดเลย โดยระบบพวกนี้มันก็จะไปผสมรวมเข้ากับอย่างอื่นอีกมากมายครับ แต่นั้นเอาไว้ที่หลัง บอกตามตรงผมไม่ค่อยอินกับพวกระบบในชีวิตจริงเท่าไหร่ครับ แต่มันก็จะมีอีกกรณีหนึ่งก็คือ เป็นในระบบเหมือนกัน แต่จะมีพล็อตแบบเป็นเกมจริงๆอะครับที่เราสามารถเข้าไปเล่นได้ อันนี้ผมพอรับได้อยู่ โดยส่วนมากถ้ามาแนวนี้นะครับ ตัวหลักก็จะเป็นแบบคนที่เล่นเก่งมากๆ อาจจะเป็นนักแข่งมาก่อน ปกปิดตัวตน ได้คลาสโกงคลาสลับปลดล็อก quest เนื้อเรื่องที่ทางเซิร์ฟมีแค่คนเดียวที่ทำได้ ซึ่งจากทั้งหมดทั้งมวลนั้นผมไม่ได้หมายความว่า ถ้ามังฮวาเรื่องไหนมันมีระบบ มันจะเป็นมังฮวาที่แย่นะครับ ส่วนตัวคิดว่าระบบเนี่ยพวกมันเป็นองค์ประกอบหนึ่งเท่านั้น เป็นตัวช่วยในการเล่าเรื่องมากกว่าที่ผู้แต่งเนี่ยสามารถบอกเราตรงๆได้เลย อันต่อไปผมขอเป็นจุติละกันครับ ขอโอกาสครั้งที่ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ส่วนตัวแล้วผมคิดว่า การที่มนุษย์นั้นทำสิ่งที่ผิดพลาดมันเป็นในเรื่องธรรมชาติมากๆครับ และสิ่งที่เราทำได้หลังจากนั้นก็แค่เรียนรู้แล้วก็ไปต่อ เราไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้วได้ มังฮวาแนวจุติ คือการนำแนวคิดนี้มาปรับเปลี่ยนใหม่ครับ ย้อนเวลาเพื่อกลับไปแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาด เพราะว่าสำหรับเราแล้วสิ่งที่ผิดพลาดเนี่ย มันก็อาจจะไม่ได้ร้ายแรงมากใช่ไหมครับ โลกยังอยู่ดียกเว้นพวกคนที่คุมนิวเคลียร์นะครับ แต่ภายในมังฮวาประเภทนี้ ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นมันหมายถึงโลกล่มสลาย มันจึงเกิดเป็นมังฮวาแนวจุติขึ้นมาครับที่ตัวเอกจะได้รับหรือมีพลังในการย้อนเวลากลับไปแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดในอดีตได้ โดยแน่นอนว่าตัวเอกจะมีความสามารถเทคนิคความรู้จากอนาคตติดมาด้วยทำให้เขาสามารถใช้ความรู้เหล่านั้นเป็นข้อได้เปรียบได้ใช้ในการป้องกันสิ่งเลวร้ายต่างๆที่จะเกิดขึ้น หรืออาจจะใช้มันเพื่อทำให้ตัวเองเก่งขึ้นยิ่งกว่าเดิมก็ได้ คอนเซปต์ของมังฮวาแนวจุติ มันเหมือนกับการดูภาพยนตร์นะครับ คือเขาว่ากันว่า เวลาที่เราดูภาพยนตร์ ผู้กำกับจะต้องทำให้ผู้ชมสนใจในตัวหนังได้ใน 10 วิถึง 1 นาทีแรก และเพื่อการนั้นมันจึงมีเทคนิคที่ผู้กำกับจะทำการจั่วไคลแม็กซ์ไว้ก่อน แล้วค่อยเล่าย้อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น เทคนิคเดียวกันเลยครับ เพียงแต่ว่ามังฮวาได้นำเทคนิคนั้นมาขยายให้มันใหญ่ขึ้น ปรับเปลี่ยนให้มันดูมีอะไรมากขึ้น โดยทางนี้การจุติมันก็มีหลากหลายจุดประสงค์หลากหลายแบบนะครับ เหมือนกับตัวต่อเลย จุติเสร็จมีหน้าระบบโชว์ขึ้นมากลายเป็นเกม จุติกลับมาช่วยโลก จุติไปแก้แค้น จุติไปอนาคตก็มี ที่ในกรณีนี้ตัวเอกเนี่ยจะเป็นบุคคลสำคัญเป็น chosen one ที่เห็นว่าอนาคตที่เขาช่วยเนี่ยมันตกต่ำลงกว่าเดิม พวกแนวต่างๆของวรรณกรรมไม่แค่เฉพาะมังฮวาเท่านั้น มันสามารถแตกกิ่งออกไปได้เยอะมากๆเลยครับ ต่อมาผมขอเป็นหอคอย tower การที่เราจะสามารถจดจ่ออยู่กับอะไรบางอย่างได้ เราจำเป็นจะต้องมีเป้าหมายรออยู่ครับ ซึ่งมังฮวาประเภทไต่หอคอยมันก็คืออะไรแบบนั้น คุณจะทราบตั้งแต่แรกแล้วว่าเป้าหมายของตัวละครมันคืออะไร สิ่งที่เราจะได้รับก็คือได้เห็นว่า เพื่อที่จะสามารถไปถึงเป้าหมายนั้นได้ ตัวละครต้องผ่านอุปสรรคอะไรบ้าง พูดง่ายๆ คือเราจะเห็นจุดเริ่มต้นกับระหว่างทางเท่านั้น ส่วนมากมังฮวาประเภทนี้ เราไม่ค่อยจะได้เห็นปลายทางสักเท่าไหร่ ซึ่งไอ้เจ้าจุดหมายที่ผมพูดถึง มันก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นยอดหอคอยเสมอไปนะครับ ส่วนมากจะแบบไต่หอคอยเพื่อล้างแค้น หายารักษาโรคตามหาคน น้อยมากที่ผู้แต่งเนี่ยเลือกให้ยอดหอคอยเป็นเป้าหมายหลัก ซึ่งโดยส่วนมากแล้ว พวกมังฮวาประเภทไต่หอคอยเนี่ยมันจะไม่มาเดี่ยวๆครับ แต่จะมาคู่กับระบบ ขึ้นอยู่กับว่าผู้แต่งจะเน้นอันไหนเป็นหลัก หอคอยอาจจะเป็นแค่ส่วนเล็กๆภายในนั้น หรือจะเป็นตัวหลักเลยก็แล้วแต่ มันมีอยู่แค่ไม่กี่เรื่องเท่านั้นครับที่จะเน้นหอคอยเดี่ยวๆ นั่นก็คือ Tower of God ที่โลกทั้งใบเนี่ยมันคือหอคอยเลย แตกต่างจากมังฮวาไต่หอคอยอื่นๆครับ ที่มันจะสร้างหอคอยเอาไว้เฉยๆ ไม่ได้เล่าเกี่ยวกับหอคอย แต่จะไปเล่นกับพวกคอนฟ lict อย่างอื่นแทน แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้น ความซ้ำซากของแถมที่ผมเห็นได้บ่อยที่สุด ก็คือพระเอกเก่ง ไม่รู้ทำไมเหมือนกันครับ ไม่ว่าจะแนวไหนแฟนตาซีชีวิตธรรมดา มังฮวาในช่วงนี้ พระเอกเนี่ยจะเก่งมากเป็นพิเศษ ซึ่งสำหรับผมมันก็คือดาบสองคมดีๆเลยครับ เพราะการที่มันมีพระเอกเก่ง มันจะทำให้ลึกๆเราทราบอยู่แล้วว่า สุดท้ายพระเอกจะสามารถผ่านปัญหานี้ไปได้ มันเลยทำให้เราไม่ค่อยสนใจปัญหาที่เกิดขึ้นสักเท่าไหร่ครับ ส่งผลต่อทำให้เนื้อเรื่องมันน่าเบื่อตามไปด้วย เพราะงั้นที่พึ่งของมังฮวาประเภทนี้ ถ้าคอนฟ lict ไม่ดีจริง ตัวละครก็ต้องน่าสนใจมากๆ แต่ถ้าทำสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ขึ้นมา บอกเลยครับว่างานหยาบ ไม่เหมือนกับพวกไซตามะ สาเหตุที่มัน work คือมันเป็นการ์ตูนแก๊กขายตลก มันเลยทำให้พวกมังฮวาที่พระเอกเก่งแล้วอยากจะให้เนื้อเรื่อง dark ด้วยเนี่ย ไม่เก่งจริงทำไม่ได้ครับ นั่นก็เบาๆแล้วกันครับสำหรับความซ้ำซากความ cliché ของ webtoon จริงๆมันยังมีเยอะกว่านี้นะครับ อย่างพวกจอมยุทธมูริม ยุทธจักร ยุทธภพ พวกเทพเฝ้าดู กลุ่มดาว stream donate ตัวร้ายในนิยาย เยอะมาก แล้วก็ขอย้ำอีกครั้งนะครับ ทั้งหมดมันเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น และทุกอย่างที่ผมพูดไป มันไม่ได้หมายความว่ามันไม่ดี ผมไม่อยากทุกท่านคิดว่าซ้ำซากเท่ากับไม่ดีครับ ปรับ mindset กันใหม่ โดยถ้าทุกท่านมีมังฮวาอะไรอยากแนะนำก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปลองเล่น Tower of God New World กันด้วย ถ้าจะไม่ผิดเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมา มันมีกิจกรรมใหม่อยู่ครับ วันหยุดสุดอันตรายของซีเซีย มี costume กาชาตัวละครใหม่พร้อมกับโหมดเนื้อเรื่อง แล้วก็ stage ที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ ไปลองเล่นไปลองไต่หอคอยกันได้เลย แล้วก็อย่าลืมมาแชร์มาอวดกันด้วย ใครที่ชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วย และผมก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่สนับสนุนเข้ามา แล้วก็ขอขอบคุณซุปแรงทุกบาททุกสตางค์เลยครับ ในวันนี้ The Codex ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
There is no life I know to compare with pure Imagination living there, you'll be free if you truly wish to be.